อุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ครับมีการปลูกต้นกล้าพัฒนาป่าชายเลน เพื่อที่จะสร้างจิตสำนึกรักโลกให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดเขาดินครับ ที่บ้านปลาธนาคารปูวัดคงคารามบนตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับด้านของนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้โดยทางด้านของนางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญาผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้พร้อมด้วยทางด้านของคุณสุรชัยยุติธรรมนนท์ในอำเภอบางปะกงนายเกรียงมหาสิริผู้อำนวยการสำนักกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 8 จังหวัดสมุทรสาคร รวมไปถึงน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดเขาดินครับร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและปลูกต้นโกงกางเพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศป่าชายเลนเพิ่มพื้นที่วางไข่ของสัตว์น้ำเพิ่มแหล่งอาหารและแหล่งสมุนไพรพื้นที่กรองน้ำและขยะก่อนลงสู่ทะเลทั้งยังช่วยลดแรงปะทะของคลื่นลมด้วยนะครับลดการกัดเซาะของน้ำที่สำคัญเนี่ยนะฮะก็ยังช่วยกันสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนและคนในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งผลจากการปลูกป่าโกงกางเนี่ยนะครับก็อย่างที่ทราบแหละนะฮะว่าจะทำให้มีกุ้งหอยปูปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าตัวป่าโกงกางเองเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดของสัตว์ทะเลอีกทั้งยังช่วยดูดซับลมร้อนอีกด้วยนะครับ บ้านปลาธนาคารปูวัดคงคารามแห่งนี้เนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ธนาคารปูแสมและธนาคารปลาเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายที่นี่มีการจัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มชาวบ้านวัดคงคารามบนและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ร่วมสร้างจิตสำนึกส่วนรวมในการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวดูแลรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกสีเขียวอย่างยั่งยืนนะครับ